ดอกนี้ทิศเอายิงไม่เข้า120นะไม่เข้าตรงกลางเลยเพิ่มไปอีกไม่เข้าจริงๆด้วยเป็นไงล่ะรับง่ายๆรับนุ่มๆเลย
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปั่นที่น่ารักของทิศทุกคนนะครับวันนี้ช่องทิดทีละหนอกก็พาทุกคนมาลุยในค่าย kingmaker กันหน่อย วันนี้มากับเกมฟุตบอลออลสตาร์นะ ค่าย kingmaker นะ เป็นยิงเข้ายิงไม่เข้าเนี่ยนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน ก็วันนี้เราก็อยู่กับเว็บ UFA PMG 88 เหมือนเดิมครับ แจกง่ายแตกง่ายเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เปลี่ยนชุดก่อนคนยิงต้องเป็นไทยคนรับ โกไปเลยประเทศอื่นเลย ก็เดี๋ยว เนี่ยมันมีสองข้างนะทุกคนมันมีประตูคือยิงเข้าบันทึกคือยิงไม่เข้านะ ง่ายๆเกมนี้เล่นง่ายๆในเว็บ UFA PMG 88 นุ่มๆเรามาที่เบ็ด15เอายิงเข้า60แล้วไอ้ตรงข้างบนซ้ายนี่คือว่าเข้าทางประตูซ้าย เข้าประตูกลาง เปิดนี้รับมาที่117ก่อน สวยๆเล่นง่ายอันเนี้ยง่ายๆไม่มีอะไรยาก เข้าหรือไม่เข้าแค่เนี่ยแต่ทิศว่าเข้าอ่ะ อีบ่าเอ้ยแมงชกออกชนเสาชกออกอีก มากันต่อง่ายๆ ดอกนี้ลองไม่เข้ามั่งไม่ตรงกลาง ถ้าไม่เข้าตรงกลางนี่มีคูณ 5.8 อะไรด้วยนะนั่นไงยิงออกดีมากรับมานุ่มๆ321 บาท เป็นไง321 เหรียญง่ายๆง่ายๆจิ๊บทุนมีมา300มาแล้วมาดูกันดอกนี้ เข้าไม่เข้า เข้าอยู่แล้ว เน้นเข้า150เข้าทางมุมขวาไหม สวยดีทุกคนเนี่ยข้างบนเข้าด้วยรออะไรเปิดนี้379เหรียญ เห็นไหมไอตัวมุมขวาบนนั่นผมเลือกทิศเลือกเข้าไง แล้วมันเข้าทางทิศที่มุมที่ทิศเลือกก็รับเนาะๆหน่อย มารอกันต่อ ดอกนี้ มา ไม่ตรงกลางเข้านะ โหยดูนี่ออกอีก อะไรเนี่ยไอ้ โกเวนเดี๋ยวกูตัดมือแมง ดอกนี้เน้นๆกันไปเลยทุกคนยังไงก็เข้า150เหรียญมุมซ้ายด้วยออกแมงยิงไม่ขวาแล้วโอเคก็ยังเข้าอยู่ แค่เลือกมุมผิด รับเจาะจอเกือบ300เหรียญน่ะ ก็แบบว่าง่ายอ่ะ ก็แบบว่านุ่มๆอ่ะ ทิศพามันรวยเลยเนี่ย300เข้าดอกนี้ยังไงเข้า เข้าสิแม่งเข้ามุมขวาแม่งไม่เข้าตรงกลางดอกนี้500แฝก นุ่มๆเชื่อที่เธอ ยูฟ่า PMG 88 มีแอดข้างหน้า เข้าไปเลย King Marker เกมฟุตบอลออลสตาร์นี่เปิดนี้ เน้นเข้าไปที่200ฝา เข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะแม่แค่เลือกมุมผิด โธ่ กองหน้าคมๆอย่างทิศเลยโกอย่างมึงจะรับยังไงวะกูถามหน่อย เดี๋ยวดูอ้าวดอกนี้แต่ให้มันรับได้ไป อ้ายเหี้ยอุตส่าห์เลือกไม่เข้า กูก็ยิงคมชีพหาย ทิศนี่กองหน้าเบอร์หนึ่งบอกไว้เลยกองหน้าตัวเป้า กองหน้ายืนยิ้มอ่ะ แบกผ้าเช็ดตัวมัน ชกสวยจริงๆเลยเวนทิศโดนดิ ตอนนี้ทุน300นี้ก็รอมา700ฝาแล้วทุกคนง่ายๆนุ่มๆเข้าไปลองเทสกันยูฟ่า PMG 88 มีแอดข้างหน้า แนะนำเลยเพลินๆเข้าไหมเข้าสิเข้าสิ ดอกนี้เน้นสิ672เหรียญ ง่ายๆอ่ะ รออะไรอ่ะ รออะไรอะครับ ก็1,000แล้วล่ะครับก็บวกอะครับ ดอกนี้เน้นเข้าอีก โอ้ยเฮียแม่งสไลด์มาเลยแต่ไกลเลยมึงแม่ง มาดอกนี้เน้นเข้าเปิดนี้ไปเลย450 480เลย500มากเลย ดูที่เข้ามุมซ้ายหรือตรงกลางโอ้โห สลบทุกคน ไอ้เหี้ยตีเรดาร์เสียละทิศ มาดอกนี้อีกดอกหนึ่งมาแล้วออินแล้ว ทิศล่อออินแล้วยังไงก็ ฝาก ดอกนี้ไปแม่งชกได้ทุกคนสลบชัยดูเพื่อความบันเทิงนะก็สวัสดีแล้วหมดตูด เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอูดอูดเลยไอเวน